การปฏิรูปต่างๆเนี่ยเป็นเพียงภาพลวงตา ผ่านมาแล้ว เจ็ดแปด ปีไม่ได้มีการปฏิรูปอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ที่สำคัญคือผมคิดว่าผู้นำประเทศเนี่ย ควรจะปฏิรูปตัวเอง อันดับแรกเลย ไม่งั้นองคาพยพของประเทศในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวความยุติธรรมเนี่ย ไม่ได้คืบหน้าเลยนะครับแปดปีทำไมเราถึงมี ตำรวจ ซึ่งเป็นผู้นำองค์กร อาชญากรรม เสียเอง ที่ผมยกตัวอย่างมาที่คนพูดหมาเก้าแปดแปดแปดอย่างที่ผมบอก มันเล็ก ถ้าจะพูดกันจริงๆถ้าจะล้มกันทั้งกระดานเนี่ย เราต้องเอาตัวตั้งที่ใหญ่ที่สุดมาก่อน ไม่ใช่เพราะนาลี ดิว พูดเราก็ไปจัดการ มันไม่ไหวนะครับ